สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าไทยผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ รวมไปถึงนะคะวันนี้นะคะ รับออเดอร์สั่งตัดด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดผ้าถุงสวยๆวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะสั่งตัดผ้าถุงเนาะเลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ติดซิปข้างใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอมือ2ตะกอสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้ค่ะเรามาให้ดูให้ชมนะคะเป็นเซตสีดำเนาะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้ค่ะเป็นเซตสีดำทั้งหมดนะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ รหัสนะคะทอมือ54รหัสทอมือ54จะเป็นลายมัดหมี่นะคะ ที่เป็นลายนกยูงที่มีลายนกยูงเนาะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถแจ้งแอดมินแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ สนใจนะคะนำผ้านะสนใจนะคะ สั่งให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้ 1,490 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้นะคะ รหัสทอมือ 54 รหัสทอมือ 54 นะคะ มัดหมี่จะเป็นลายนกยูงนะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแจ้งแอดมินแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองค่ะ ราคาผืนละ 990 บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยสวยๆให้นะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขา 1,490 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยนะคะ สีดำเช่นเดิมคุณลูกค้าขาสีดำเราจะมีทั้งหมด 4 รหัสให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะ ผืนนี้ค่ะลายดวงดาวสวยงามมากๆ ผืนนี้ลายดวงดาวสวยงามมากๆ รหัสทอมือ 77 ค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือ 77 คุณลูกค้าขารหัสทอมือ 77 มัดหมี่ลายดวงดาวสวยงามพรีเมียมมากๆ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาท สนใจให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้นะคะ คุณลูกค้านะวันนี้นุ่มขอแนะนำให้เลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้างนะคะ เปิดออกมาเห็นขาด้านในแบบนี้ได้คุณลูกค้าขาเดินง่ายเดินสะดวกคุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ สนใจบอกว่าอยากดูอยากชมนะคะ สีอื่นๆ เพิ่มเติมนอกจากสีดำคุณลูกค้าคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะ ผ้าถุงสวยๆนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากสุดพรีเมียมถึง 4 ชิ้นเลยนะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาไปดูไปชมนะคะ ว่าจะได้นะคะ ของขวัญของฝากเป็นอะไรกันบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายดวงดาวนะ รหัสทอมือ 77 รหัสทอมือ 77 ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะมาต่อกันที่รหัสทอมือ 73 รหัสทอมือ 73 ลายนาคสวยงามมากๆคุณลูกค้าขาลายนาคสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกช็อปผืนนี้ได้เลยมัดหมี่ทอมือ2ตะกอผืนนี้มัดหมี่ลายนาคคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือ 73 ผืนนี้รหัสทอมือ 73 สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้เลยนะ 0890416008 จ้าคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะผืนนี้สวยนะตัดออกมาแล้วสวยๆรหัสทอมือ 70 ค่ะรหัสทอมือ 70 คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายกงเก้าผืนนี้ลายกงเก้าสวยงามมากๆตัดเป็นผ้าถุงแล้วสวยมากๆเพราะว่ามีคุณลูกค้านะคะ ให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุงให้เลยยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะเลือกนำมาตัดเป็นผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ990 บาทคุณลูกค้าได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้โปรโมชั่นนี้จัดวันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นที่แถมผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้คุณลูกค้าคะ990 บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสั่งตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมวันนี้ค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะมีโอนมัดจำ500 บาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมนะคะ1เซตแบบนี้มีของนะคะคุณลูกค้าขามีของขวัญของฝากอยู่4อย่างเลยคุณลูกค้าคะมีของขวัญของฝากถึง4อย่างเลยนะคะคุณลูกค้านะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะชิ้นที่1ค่ะอันนี้แถมฟรีนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดผ้าถุงนะ 1,490 บาทในวันนี้คุณลูกค้าคะสั่งตัดนะคะเป็นนะคะคุณลูกค้าคะสั่งตัดผ้าถุง 1,490 บาทคุณลูกค้าจะได้รับนี่เลยค่ะชิ้นที่1ค่ะถุงผ้าแถมฟรีนะคะคุณลูกค้านะนี่ค่ะถุงผ้านะคะมูลค่า35 บาทค่ะรวมไปถึงนะคะผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้มูลค่า50 บาทชิ้นที่2แถมไม่ฟรีใช่ไหมคุณลูกค้าขายังไม่พอค่ะคุณลูกค้านะคะก็ยังจะได้รับนะคะผ้าพันคอขาวม้าอากาศเย็นๆแบบนี้ได้ใช้แน่นอนหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะท่องเที่ยวเดินทางคุณลูกค้าจ๋าผ้าพันคอขาวม้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีค่ะคุณลูกค้าคะชิ้นที่3นะคะคุณลูกค้าคะแล้วอีก1ชิ้นสำคัญ1ชิ้นพิเศษเลยคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากปีใหม่คิดซะว่าเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ให้กับพี่ๆที่แบบว่าตั้งใจแบบว่าอยากตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยอยู่แล้วเนาะวันนี้ค่ะสั่งตัดด่วนๆเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าได้รับผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาโหคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนอกจากจะได้ผ้าถุงไปใส่สวยๆนะคะใส่ได้ใส่ไปร่วมงานบุญเนาะคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่แล้วคุณลูกค้านะคะได้ของขวัญของฝากแบบจุใจมากๆนะคะ ของขวัญของฝากแบบจุใจมากๆและขอบอกว่านะคะให้แค่เฉพาะนะคะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะให้แค่เฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคะของขวัญของฝากสุดพิเศษทั้ง4ชิ้นนี้สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยบอกว่าอยากสั่งตัดเสื้ออยากสั่งตัดผ้าถุง อยากสั่งตัดกระโปรงอยู่แล้ววันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นนะคะสุดปังมากๆคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะที่มีมาให้ดูให้ช็อปกันในวันนี้คุณลูกค้าคะติดต่อเข้ามาได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้นะคะแจ้งแอดมินได้เลยนะคะเตรียมพร้อมนะคะให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยสิทธิพิเศษมากมายแบบนี้ให้เฉพาะคุณลูกค้านะคะที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยนะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษแบบนี้แถมให้เลยคุณลูกค้าค่ะทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเองรวมไปถึงนะคะพี่ๆนะคะที่สั่งตัดนะคะผ้าถุงสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้ดีนะใส่สบายด้วยค่ะอัดผ้ากาวแล้วแบบผ้าอยู่ทรงอยู่ตัวสวยมากๆคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะคะเราอยู่กับงานนะคะที่นุ่มนำมารีวิวนะคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าค่ะเฉดสีดำทั้ง4รหัสชอบผืนไหนชอบรหัสไหนหรือว่านะคะคุณลูกค้าอยากดูอยากชมเพิ่มเติมอย่าลืมนำโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะ 0890416008 ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าใช้โทรศัพท์อยู่2เครื่องหรือว่าตอนนี้ดูทางทีวีใช่ไหมสมาร์ททีวีสามารถรับดูรับชมนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราได้นะคะเผื่อที่บ้านของคุณลูกค้านะคะดู YouTube อยู่หรือว่าดู Netflix อยู่อย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเปิดนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราดูนะคะรับดูรับชมผ่านทางสมาร์ททีวีที่บ้านได้ด้วยคุณลูกค้าคะแล้วก็นำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะยินดีมากๆค่ะ